นี่คือเมนูพิสดารที่ทำให้ลูกแฝดกินครั้งแรกครับทุกคนเอาไปแล้วเดี๋ยวอะไรลูกยังไม่ปัน ดาอีลูกไปแล้วดา คายด้วยเหรอลูกคายเหรอลูก
ดิน ขึ้นไปเก็บเงาะให้หน่อย
เงาะหมดแล้วมีแต่ลองกองดูจากข้างหลัง
มีเงาะหนูหนูหนู
ยุ่งอยู่ เลี้ยงลูก
ขึ้นไปเก็บเงาะให้หน่อยได้อยากทำนี่ยำเงาะ
ทำไมถึงต้อง อยากยำเงาะ
ใช่
ให้ดีเก็บใช่ไหม มีใครมีจักรยานที่แบบคันเดียวนั่งได้สองคนไหมทุกคน
<laughs>
ทุกคนดูแย่งกันดูอีกคนหนึ่ง
อยากนั่งสองคนไง
ดู เราจะเอากี่ลูกอะ
เอาหลายลูกเอา20 ลูก
มันหมดแล้ว
มันมีอยู่ข้างหลังหนู
ให้กำลังใจหน่อยเร็วเย้ตบมือเร็วตบมือให้กำลังใจเร็ว ตบมือโอเคดีมาก
<laughs>
สองลูกแรกทุกคน
มาไม่อยู่นี่ ดูอาบีเอาเงาะได้ไหม
มันติดอะไรนี่ อ๋อมันติดตรงนี้
<laughs> ติดพื้น
โอ้ทำไมดึงไม่ได้ ลูกแรกครับทุกคน
โอ้ได้แล้วหนึ่งลูก
แล้ว นะเห็นเงาะมาเต็มเลยทุกคนเดี๋ยวผมเก็บให้ดูทุกคน
โอ้เดียว <laughs> ไม้เกี่ยวหักเลยเดี๋ยวมันติดตรงนู้น
สามลูกแล้วสามลูกแล้วทุกคนเอาอีกเอาอีก หลังจาก5 นาทีผ่านไปนะฮะนี่คือแบบที่ผมไปเก็บมาเมื่อกี้นะทุกคน
เมื่อกี้เลยอ่ะ
เมื่อกี้เลย นี่ทุกคนดูนี่ ไปเก็บมานี่ หลังบ้าน
ไปเก็บมาจากมือมะ
จากที่เขาเก็บให้แล้ว
เดี๋ยวได้จะทำยำเงาะ
เดี๋ยวดาทำยำเงาะไอ้นี่พอยังดานี่
พอแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปทำเงาะแต่ตอนนี้เราทำไม่ได้เพราะเราบวชอยู่เพราะ
ถือศีลอด
ถือศีลอดฮะวันนี้เราบวชเรากินไม่ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวคืนกลางคืนเดี๋ยวเราถ่ายกันนะทุกคนเรามาทำยำเงาะกันไป เข้าบ้านเข้าบ้าน มืดแล้วมืดแล้ว โอเคกลางคืนแล้ว ดามาถ่ายคลิป
อ๋อคลิปเงาะไงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอเคเฮ้ยไม่นอนเลยเฮ้ยไม่นอนเลย
สวยไหมทรงผมใหม่ได้ตัด
ดาตัดเองใช่ป่ะ
ใช่
ดาตัดของดินด้วย ของดินก็โดนตัดเหมือนกันอ่ะเฮ้ยไปเก็บเงาะเอาเงาะกันไป
<laughs> ทรงเดียวกันเลย
ไม่สนใจดูเล่นโอเคไป
อ๋อไม่มีพริกน้องไปเอาพริกก่อน แล้วทำไมนี่กล้องนี่จะทิ่มตาอยู่แล้ว
นู่นดูเด็กมอง ตามมาเก็บพริกตอนกลางคืนด้วยนะอ๋อเหรอพริกอยู่ตรงนี้เหรอ
4-5 อันพอปะ เดี๋ยวหมด
เอาพริกแล้วเหรอ
นี่
เอาจากต้นไหนต้นเนี่ยต้นข้างหลังนี่
ใส่แค่นี้พอ
นี่คือต้น
เหมาะปลูกยายปลูก
ยายปลูก
ปลูกตามหูพระจันทร์
มีพระจันทร์เหรอคืนนี้ทุกคนดูพระจันทร์ทุกคน ซูมได้แค่นี้โอ้ดูดวงดาวดิทุกคนเห็นปะข้อดีของการอยู่ชนบทมันอย่างนี้แหละทุกคนไปเดี๋ยวเราไปทำยำมะนาวของดากันทุกคนที่ผมโดนตัดผมเหมือนลูกชายเลยทุกคนดาตัดให้ โอ <laughs> เคร้านเดียวกันไปวันนี้ได้ทำเมนู
นี่ ยำเงาะ
อ๋อนี่คือเงาะที่เราไปเก็บมาวันนี้หรือว่าของมาเก็บ
ใช่นี่ เงาะที่ดินไปเก็บมา
ไอ้ยะแกะเงาะไหนลองชิมดิลองชิมดิเงาะที่ดินแกะ ขอกินได้ปะ
ได้
เดี๋ยวไหนเดี๋ยวเรากินป้อนหน่อย หวานเจี๊ยบเลย
อยากจะเอามาทำเป็นยำ
โอเค
ยิงเคยกินไหม
ยำเหรอ
ยำเงาะ
ไปดิ พอดินคายเม็ดข้างบ้านเมื่อกี้ก็คือต้นเงาะก็จะขึ้นข้างบ้านอย่างเงี้ย
ใครบอก
แล้วดาปลูกยังไงหลังบ้านนะ
ไม่รู้ยายปลูกตั้งนานแล้ว
สมัยจอมพล
จอมพลเลย
คงเบ้ง
คงเบ้งอยู่ไทยอ่ะเดี๋ยวนี้
สมัยสามก๊ก
มาเดี๋ยวดาจะลองทำยำเงาะครั้งแรกในชีวิต
ได้ไหนเงาะ
มะบก
อันนี้เงาะทำไมมีน้ำอ่ะ
น้ำเงาะไง
เอาน้ำเงาะโอเคกี่ลูกเนี่ย
ดาปลูกเมื่อกี้10 ลูกแล้วไงมั้ง
ใครสอนดา
มะปอกเหอะจริงๆ
มะปอก
แล้วทำไมดิซูมหน้า
ไม่ได้ซูมนี่เลนมันวาย
มันได้อยู่แบบนี้แล้ว
ถ้าไม่ซูมคือแบบนี้
ขั้นตอนแรกนี่เดี๋ยวดาจะเอาน้ำเงาะมาใส่ถ้วยก่อน
โอเคนี่คือน้ำเงาะ
น้ำเงาะเดี๋ยว
อ๋อก็คือดาไม่ใช้น้ำตาลดาจะใช้น้ำหวานของเงาะเหรอไปทำข้างนอกไหมไม่มีที่ไหนใช่ไหมและนี่ก็คือการทำยำเงาะนะฮะทุกคนขั้นตอนแรกคือ
ใส่เกลือนิดนึง
เกลือ
แล้วก็มะนาวยำมันก็ต้องใส่มะนาวใช่ไหม
มันจะได้
หวานหวานอร่อย
ก็คือดาไม่ใช้น้ำตาลแต่ว่าดาใส่น้ำเงาะใช่ป่ะ
เงาะหวานหวานอยู่แล้ว
นี่ทุกคนดูนี่คือการหั่นมะนาว ชดก็คืออันนี้คือน้ำเงาะเลยใช่ไหมไม่มีอะไรผสมเลยใช่ป่ะ
ใส่เกลือไปไงเมื่อกี้นิดนึง
ได้ใส่เกลือนิดนึงใส่เกลือนะฮะทุกคนแล้วก็ใส่มะนาว นี่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะฮะทุกคนดูดิ
น่าอร่อยนะแต่ว่ายังไม่เคยลองเลย
ความหวานมันมาจากเงาะอะดาอันนี้คือสูตรโบราณหรือสูตรอะไรไม่ใช้น้ำตาลเนี่ย
ไม่มีสูตรที่คิดได้เมื่อกี้ตอนที่ดินพูดว่าเราทำคลิปดีกว่าทำยำทำอะไรก็ได้กับเงาะแล้วก็เลยเฮ้ยทำยำเงาะดีกว่า
ก็คือไอเดียประเจิดเลยโอ้ไอเดียดีว่ะดาไม่เก่งอ่ะเป็นครีเอทีฟดีอ่ะนี่โอเค ไม่ได้ไปชดดีโอเคคนลงไปนะฮะทุกคน
ละลายใส่หมดเลยนะพริกที่เก็บมาเมื่อกี้
โอเคกระเทียมใส่ไหมเห็นไม่มีกระเทียมด้วย
ใส่หอม
ใส่หอมอะไรหอมแดงมะนาวนี่คือซื้อมาหรือเก็บ
มาน่าจะเก็บของคนข้างบ้านมา
ขโมยเหรอ
เก็บ
คนข้างบ้านเขาเรียกว่าขโมยนะ
ไม่ขโมย
คือนี่ถ้าคนข้างบ้านดูอยู่นะฮะนี่คือมะนาวของคุณคนข้างบ้านนะ <laughs> นี่คือมะนาวของคุณคือเราไม่ได้ขโมยแต่ว่าเป็นญาติกันคือญาติกันแต่เก็บโดยไม่ขอเขาไม่เรียกว่าขโมยญาติกันก็ฮะ
ขอแล้ว
คือขอแล้วเขาก็มาเอาของเราไอ้ไม้ที่เก็บเงาะก็คือของเขาเหมือนกัน
รู้สึกว่าดินทำหักหรือเปล่า
ดินทำหักใช่โอเคทุกคนตอนนี้นะฮะพริกใส่แล้วมันดูเฉยๆนะไม่ได้ว่า
ใส่นี่ดีกว่า
กระฉุดกระฉายอะไรมากได้ ได้ใส่อะไร
เครื่องมาม่ามันเหลืออยู่ตรงนี้
เราจะใส่เครื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จเหรอ เดี๋ยวจะใส่จริงๆเหรอ
ผงชู
โอเค
ดูมีสีสัน
โอเค
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไหม ผมบอกเลยนะฮะทุกคนคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะเปรี้ยวปากแน่นอนนะดินว่านะเราจะใส่มะนาวเพิ่มอีกเหรอโอ้โหทุกคนดานี่ใจนะทุกคน
โอ้ใส่น้ำปลาด้วยดีกว่า
ใส่น้ำปลาแล้วดาจะใส่เกลือทำไมเมื่อกี้ถ้าเราจะใส่น้ำปลา
ไม่เหมือนกันในเกลือกับน้ำปลา
นี่เพิ่มน้ำปลาไอ้นี่คือคิดสดๆใช่ไหม นี่คือคิดสดๆนะฮะทุกคน โอเค เพิ่มอีกเหรอ อันนี้คือแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะ
ใช่
ก็คือชิมไปเรื่อย
ทำอาหารทำกับข้าวเอาที่ตัวเองชอบกินน่ะ
ๆโอเคแต่ผมอยากจะบอกนะทุกคนเดี๋ยวไม่นานเราจะมีแบบครัวนะทุกคนตอนนี้เราไม่มีครัวแล้วก็ทำอย่างนี้คือธรรมดาเราก็ทำอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้ไฮโซอะไรบ้านๆนะทุกคนนะ
เข้าถึงง่ายไง
เข้าถึงง่ายบีบเข้าไปเลยโอเค
เดี๋ยวเอาเงาะมาใส่
ยก นี่คือน้ำยำเงาะนะฮะทุกคนดูโอ้โห มีความแบบรสชาติเป็นไง
อร่อย
ฮะ
อร่อย
บอกรสชาติเป็นยังไงล่ะ
เปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆจากเงาะ
ดาต้องเผื่อความหวานด้วยนะในนี้มันยังมีความหวานอีกนะ
ใช่เดี๋ยวจะเทลงไปในนี้เย้
โอเค
ใส่แล้วนะ
โอเค3 2 1ไปเลยวู้พอเราจะ
ตื่นเต้นจัง ใส่หมดนั่นแหละ
ใส่หมดเลยเหรอ
มันดูจืดๆนะ
มันดูจืดๆแล้วไงสีของเงาะมันเป็นอย่างนี้ ทุกคนดู ที่เหลือนะฮะทุกคนก็คือเตรียมสำรับนะครับทุกคนโอ้โหมาแล้ว โอ้โห นะฮะทุกคนไม่มีนะทุกคนผมไม่เคยเห็นคนทำยำเงาะนะทุกคน
เงาะเยอะไงช่วงนี้ขายก็ถูก
ช่วงนี้เงาะเยอะขายก็ถูกนะฮะเศรษฐกิจดีนะเขาบอกเขาประกาศวันนี้
เนาะ เขาไปดีตรงไหนเขาเอาตรงไหนไปดี
<laughs> นะฮะอย่างกันดูสามช่า ตัวอามาลองชิมยำเงาะของมามี่เร็วไปแต่อี
ยำเงาะมาเร็วอีไปบอกไปลูก
เอ้ไปชิมเงาะไปเร็วเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าลูกๆจะชอบหรือเปล่าทุกคนแต่ผมก็ยังไม่ได้ชิมนะทุกคนนะอ่ะดามานั่งนี่ดาไม่มีขาตั้งกล้อง ไม่ได้เอามาโอเคครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการให้ลูกชิมก่อนนะเอาลูกสาวหรือลูกชายก่อนดีใครเอาลูกชายพิมพ์หนึ่งใครเอาลูกสาวพิมพ์สองเอาไปแล้วเดี๋ยวอะไรลูกยังไม่ดูอามานี่ก่อน ดาอี ลูกไปแล้วดา ลูกไม่เล่นด้วยนะทุกคนมาทุกคนนี่ลูกผมมาแล้วนะอ่ะลองให้ลูกชายกินดิ ลองดิ อู้ อู้ <laughs> ไม่มีปฏิกิริยาวิ่งหนีอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวลองตักเงาะดิ โอเค โอ้ชอบแสดงว่าชอบอุ้ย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 ดูหน้าดูหน้าคนนี้ต่อมานี่ลูกมากินมา อ่ะนี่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 อร่อยนี่มัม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 ดูอ่ะ
ไม่กินมา
เอ้ย มัมไม่กินเหรอ
ไม่เอาไม่กินผลไม้ง่ายอีก
มาอีกนะแสดงว่าชอบทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองชิมนะฮะทุกคนครับนี่คือเมนูพิสดารที่ทำให้ลูกแฝดกินครั้งแรกครับทุกคนดูอามาเนี่ยโอ้ดูอาไม่มาว่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากทุกคน
มาบอนแดอีแป๊บหนึ่ง
เดี๋ ยวกินขอกินก่อน
อ๋ออาบีไม่ให้
ผมไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดทุกคนมันมีทั้งความเปรี้ยวหวานแล้วก็ได้กลิ่นแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จหน่อยๆแล้วก็นุ่มๆหอมๆของเงาะที่เราเพิ่งเก็บมา อร่อยมากนี่คืออร่อยมากกว่าหน้าตาของมันนะ
อืม อร่อยนะ มาอีก
ลูกดูลูกมาอีกลูกชอบทุกคนดูเห็นไหมเดี๋ยวลองชิมเลย
มันดูอีกเนาะ
ตังไอ้ก็ ตังไอ้ก็
โอ้โห
ใกล้ถอดกางเกงลูกอาบีหลาวเลยอาบีถอดกางเกงลูกใช่ไหม
ลูกไม่ยอมเล่นด้วยก็เลยแกล้งลูก
เบื่อนี่
มัมจะมัมอีกแล้วชอบมากทุกคนลูกชายชอบมาก เมนูขี้แตกกันทั้งครอบครัวนะฮะทุกคนวันนี้ใครอยากจะลองทำนะฮะเมนูธรรมดาวันนี้เป็นเมนูที่ผมบอกเลยนะหนึ่งในเมนูที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ทำรายการมา
ใช่ไหมยำเงาะ
นี่อร่อยจริงๆ
เราค้นพบนะ
ตั้งแต่เราทำรายการมานะไอ้นี่อร่อยกว่าเยอะเลย <laughs> คือมันดูเหมือนไม่น่ากินนะแต่ว่าอร่อยมาก
อร่อยนะ
ให้ปะกิน ปะ เดี๋ยวเราเอาไปให้พ่อตากินทุกคนพ่อตาละหมาดเสียงดังเมื่อกี้เดี๋ยวละหมาดเสร็จแล้วมั้งปะ ให้ปะชิมอันนี้ของดาทำเมื่อกี้
โรยหยด
ยำเงาะ ยำเงาะปะ
ระวังสำลัก
ปะเคยกินไหม
ไม่เคยพิสดารยังไม่
พิสดารอย่างแรงปะ
โอเค ใส่กะปิด้วยเหรอ
ไม่
ใส่ผงมาม่า ขี้แตกแน่เลยอร่อยไหมปะ
โอเค เปรี้ยวเปรี้ยวจัดเลยวะ
เดี๋ยวใส่มะนาวไม่หยุดเลย ดูหน้าปะ โอเคไปเดี๋ยวไปให้แม่ยายกินต่อไป เดี๋ยว มาใส่ผ้าคลุมก่อน เดี๋ยวให้แม่ยายใส่ผ้าคลุมแป๊บนึงทุกคนรอคิวรอคิว
ชิมยำเงาะต้องแต่งตัว
จะชิมก็ให้นินดาทำแบบฝีมือสุดยอดเลยมาก
มาบอกระวังเมากินแปลกๆอ่ะ
เมาด้วยเหรอ
จำได้ด้วยเหรอเงาะยำ
ยำเงาะมาไม่ใช่เงาะยำ
ยำเงาะ
ครูสงสัยเกษียณแล้ว
เงาะยำ
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
ให้โมชิมมัง
สักกำก่อน
อร่อย อร่อยจริงอะมะนะไม่ได้โกหกนะ ลูกลองกินไหมลูกลองกินไหม อ่ะให้ลูกชิมเร็ว อ่ะดูอ่ะลองกินเร็วโอ้โห เดี๋ยวเราให้ดูอากินนะฮะทุกคน ดูรอ ตั้งตารอ
เดิน
เห็นไหม อร่อยไหมดูอา อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก น่าจะไม่ใช่ทางแล้วแหละโอเค
ค่ะ
คายด้วยเหรอเดี๋ยว ลูกคายเหรอ ลูกสาวคายครับทุกคนเมนูพิสดารวันนี้นี่คือเมนูนะฮะทุกคนที่ทำให้ลูกขี้แตกได้เลยนะแต่วันนี้เราก็อยากทำให้ลูกแฝดกินนะครับทุกคนพ่อตากับแม่ยายชอบมากแต่ลูกชายนะฮะชอบมากแต่ว่าลูกสาวคายทิ้งเฮ้ยเอาอีกดูดิ เห็นปะดูดิ ทรงผมเหมือนกันเลยทรงผมเหมือนกันเลย
เอา
ทรงผม
แฟตนะ
เสื้อก็เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราปิดคลิปแบบสไตล์ธรรมดานะครับทุกคน
สองคน
อุ้มสองคน
อ่ะเป่าพิษเป่าพิษ
อุ้ย
กับพิษ
เป่าพิษ
หนึ่งสองสาม
เขาเป่าพิษเอาเป่าพิษ
ไป <laughs>